สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมบรรยากาศของตลาดช่องจอมกันนะครับ ของราคาถูกมากมายเลยนะครับ ที่ตลาดช่องจอม ช่วงนี้ตลาดช่องจอมก็กำลังมีการพัฒนานะครับ เห็นมีการก่อสร้างเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ น่าจะ ทำการก่อสร้างเป็นล็อกของตลาดนะครับ อันนี้ข้าวต้มหมูนะครับ แม่ค้าชาวกัมพูชาบอกว่าเป็นข้าวต้มหมูนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวปิ้งใหญ่มากๆนะครับนี่ข้าวต้มหมู วันนี้คนมาช็อปที่ตลาดช่องจอมเยอะมากครับวันนี้ตลาดช่องจอมคนเยอะมากๆนะครับคือคักครับวันนี้ อันนี้เห็ดเผาะฝ้ายนะครับ อันนี้เห็ดเผาะหนังขายไม่แพงนะครับ100 200ก็มี โอ้ผักหวานก็มีครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศของตลาดช่องจอม